ปวดจนรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน กินยาแล้วก็ไม่หาย ต้องเปลี่ยนจากยากิน เคยกินยา1เม็ด เพิ่มยาเป็น2เม็ด หรือเคยกินแค่พาราต้องเปลี่ยนไปกินยาที่แรงขึ้น หรือเปลี่ยนจากยากินต้องใช้ยาฉีด
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ประจำเดือนกับผู้หญิงเป็นของคู่กัน และสาวๆหลายๆคนนะคะ ก็ต้องเจอกับอาการปวดประจำเดือนในช่วงที่มีประจำเดือนเป็นประจำ จนหลายๆคนรู้สึกว่ามันเป็นอาการปกติ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้ว ต้องเจออยู่ทุกๆเดือน สาวๆบางคนก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับอาการปวดประจำเดือนค่ะ แต่แม่จ๋าอยากจะบอกนะคะว่าอาการปวดประจำเดือนมีทั้งแบบที่เป็นเรื่องปกติ กับอาการปวดประจำเดือนที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเรากำลังมีความผิดปกติเกิดขึ้นในระบบสืบพันธุ์ของเราค่ะ ในภาวะปกตินะคะ การปวดประจำเดือนสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะในช่วงที่เรามีประจำเดือนนะคะ ร่างกายจะสร้างฮอร์โมนโพสตาแกลนดิน เพื่อกระตุ้นให้มดลูกของเรามีการบีบรัดตัว เพื่อขับเอาเลือดประจำเดือนออกมาค่ะ เพราะประจำเดือนของเราคือเยื่อบุของผนังมดลูกที่หนาตัว พอทุกๆ1เดือนหรือทุกๆ28วัน ผนังมดลูกนั้นมันก็จะหลุดลอกตัวออกมากลายเป็นประจำเดือน ซึ่งก็จะมีทั้งเศษเนื้อเยื่อแล้วก็เลือดนะคะปนออกมาค่ะ ซึ่งอาการปวดประจำเดือนปกตินะคะ ก็คือจะปวดแบบพอทนได้ ปวดในระดับหนึ่ง บางครั้งรับประทานยาแก้ปวดก็จะดีขึ้น แต่คุณผู้หญิงบางคนนะคะ ก็พบว่าอาการปวดท้องประจำเดือนเนี่ยจะปวดมากขึ้นเรื่อยๆ ปวดจนรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน กินยาแล้วก็ไม่หาย ต้องเปลี่ยนจากยากิน เคยกินยา1เม็ด เพิ่มยาเป็น2เม็ด หรือเคยกินแค่พาราต้องเปลี่ยนไปกินยาที่แรงขึ้น หรือเปลี่ยนจากยากินต้องใช้ยาฉีด จึงจะสามารถระงับอาการปวดได้ หรือบางคนปวดมากจนเป็นลม ปวดมากจนไม่สามารถพักได้ ไม่สามารถทำกิจวัตรอะไรได้เลย โดยอาจจะมีอาการอื่นร่วมด้วยนะคะ เช่นนะคะ ปวดประจำเดือน แล้วก็ปวดไปที่หลัง ร้าวไปที่เอว ไปที่ก้นกบ ไปที่หน้าขา ปวดประจำเดือนร่วมกับมีอาการท้องอืด ท้องบวม ท้องใหญ่ขึ้นในช่วงที่มีประจำเดือน หรือบางคนนะคะ มีอาการถ่ายเหลวนะคะ ถ่ายอุจจาระแบบปวดเบ่ง ปวดถ่ายมากกว่าช่วงที่ไม่มีประจำเดือน และบางคนนะคะ เวลามีประจำเดือนอาจจะปวดปัสสาวะบ่อยมากขึ้น ปัสสาวะขัด หรือเวลามีเพศสัมพันธ์นะคะ จะเจ็บท้องน้อย เจ็บมดลูก ซึ่งปกติแล้วมันไม่ควรจะมีค่ะ ซึ่งอาการปวดประจำเดือนต่างๆ ดังที่กล่าวมานะคะ อาจจะมีสาเหตุความผิดปกติบางอย่าง ที่ทำให้มีอาการปวดประจำเดือนแบบนั้นเกิดขึ้นค่ะ สิ่งที่พบได้บ่อยนะคะ ที่ทำให้มีอาการปวดประจำเดือนผิดปกตินะคะ ก็ได้แก่ 1 นะคะ โรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ซึ่งในระยะแรกๆนะคะ อาการของโรคก็คือจะเป็นตุ่มเล็กๆ ฝังตัวอยู่ในอุ้งเชิงกรานตามจุดต่างๆค่ะ เช่นไปฝังตัวอยู่บริเวณลำไส้ ช่องท้อง รังไข่ท่อนำไข่และทุกๆเดือนตอนที่เรามีประจำเดือนนะคะไอ้ตุ่มเล็กๆนี้นะคะที่ฝังตัวอยู่ในอุ้งเชิงกรานบริเวณต่างๆเนี่ยก็จะมีเลือดออกมาเหมือนกันค่ะถ้าหากว่าตุ่มนี้ ไปเกาะอยู่ที่ลำไส้ใหญ่นะคะก็จะทำให้มีอาการถ่ายเป็นเลือดในช่วงที่เรามีประจำเดือนและเมื่อนานๆไปนะคะเจ้าตุ่มนี้นะคะมันก็จะขยายขนาดใหญ่ขึ้นเกาะฝังแน่นมากขึ้นจนทำให้อวัยวะที่มันไปเกาะเนี่ยเกิดพังผืดก็จะทำให้อวัยวะส่วนนั้นนะคะทำงานผิดปกติก็จะแสดงอาการมาด้วยถ่ายปัสสาวะอุจจาระผิดปกติถ้าหากว่าตุ่มนี้ไปเกาะอยู่ที่ท่อนำไข่ทำให้ท่อนำไข่ตีบตันไปเกาะอยู่ที่รังไข่ทำให้รังไข่เป็นพังผืดไม่สามารถผลิตไข่ออกมาได้ทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากผู้หญิงทุกคนนะคะต้องสังเกตอาการของการมีประจำเดือนของเราค่ะนอกจากสังเกตปริมาณวันที่มาแล้วนะคะรอบเดือนแล้วนะคะอาการปวดประจำเดือนก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสัญญาณความผิดปกติค่ะเพราะฉะนั้นต้องหมั่นสังเกตอาการปวดประจำเดือนด้วยถ้าหากว่ามันปวดผิดปกติเหมือนดังที่กล่าวมาแล้วก็ร่วมกับอาจจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยเช่นปัสสาวะเป็นเลือดถ่ายอุจจาระเป็นเลือดปัสสาวะผิดปกติมีอาการเจ็บในช่วงที่มีเพศสัมพันธ์และโดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะมีบุตรยากผู้สมรสที่มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะติดต่อกันเป็นเวลา1ปีแล้วก็ไม่ได้คุมกำเนิดเลยนะคะแต่ยังไม่สามารถตั้งครรภ์ได้นะคะอันนี้ถือว่าอยู่ในภาวะมีบุตรยากค่ะควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุนะคะอาการปวดประจำเดือนสามารถเกิดขึ้นได้นะคะแต่ต้องประเมินแล้วก็สังเกตด้วยว่ามันปวดผิดปกติไปจากเดิมๆที่เราเคยเป็นอยู่หรือเปล่า เพราะประจำเดือนนะคะเป็นสัญญาณสุขภาพของผู้หญิงค่ะหากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ